โดยเนาะ อยากจะกล่าวสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง มาทางเฮากะ มารับจ้าง อันนั้นต่อเสาให้เพิ่นเนาะ เฮ็ดตู้ว่าซั่นจ้ะ โดยก็มาเบิ่งกันเลยว่าสลาสิเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิบักเสา ตอนนี้ก็ทางสลาก็ กำลัง อันนั้นเนาะปอกเปลือกมันอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เจ็บจนลุกบ่ได้พี่น้องแต่ว่าบืนเฮ็ดเนาะ คันบ่เฮ็ดก็ ไผสิเฮ็ด มื้อเช้านี้ให้น้ำฝน ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าทางสลาลุกบ่ได้ อันนี้บืนลุกซื่อๆได้ เพราะว่าเพิ่นเร่งงานให้แล้ว คันบ่แล้วเราก็บ่ได้เงินว่าซะ เจ็บพ่อพี่น้องเจ็บ เจ็บจน น้ำตาไหลเบิด แต่ความเจ็บบ่อาจหยุดยั้งเราได้เนาะ
ตัดบ่แบกมัน ตัดบ่แบกมัน
โอ๊ย เราเจ็บแต่ห่างกายแต่ ใจเรายังสู้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เออ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้มีรายได้ เข้าครอบครัวเนาะ ก็อาศัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนี่แหละเป็นกำลังใจให้ยังมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ บ่ได้เฮ็ดเอาบ่แม่นปวดอีหลีเดะ ปวดแต่เราทนได้เพราะว่าเรานึกถึงครอบครัวเด้ แต่ว่าไผเคยเป็นก็คือสิเข้าใจเนาะความรู้สึกน่ะว่ามันทรมานจนเจ็บแรงเลยทรมานแท้ แต่เฮ็ดเฮ็ดในความที่ว่า เพื่อครอบครัวเนี่ย สู้ทุกมื้อนี้ก็สู้เพื่อลูกเพื่อพ่อแม่นี่แหละ เพื่อสิลอกหมด <laughs> พอแห้งแล้ว สบายดีไหมหนู <laughs> เฮาเด้อค่ะหวาย ปวดแขนเลย เฮ็ดเป็นบ่ ย่อไว้มันสิล้มทับเพราะอันนี้เจ็บแอวอยู่นี่ จังว่าล้มทับเฮาบ่ทันเด้ เดี๋ยวไปโรงหมอไม่มีเงินได้
กกยังวัน
บ่ฮู้ จักฮู้บ่ฮู้แต่ฮู้แต่ว่ากำลังบากอยู่เออกำลังอันนี้อยู่ ปอกเปลือกอยู่
กกปกเปลือก
ก็ปอกเปลือก โอ้ย ก้มบ่ได้ก้มแล้วมันเจ็บไปหน่อย
อ่ะระวังนะไปสักอย่าง
ให้สิไปฮู้เนาะค่ะเนาะ ย่อไว้ย่อไว้ลูกย่อไว้ เออ โอ้ยเกือบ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 ใส่หน้าแข้งเต้พี่น้อง ใครเนี่ยแต่เฮาบ่แห้งบ่ได้หั้นนะ เฮาคอยเฮ็ดเอาหั้นนะ <laughs> อ้าเจ้าเพิ่นสิได้รถหนึ่งรับรองเลยงาน มื้อแลงก็นอนค้างโอ้อยู่แล้วนี่ โอ้ย ทรมานนะ เพื่อจะได้อันหนึ่ง เดี๋ยวเชื่อ โอ้ย
โป้ไก่กินเล็บตะปู
นั่นแหละไก่มันแข็งแห้ง กินอะไรตะปู โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บมันพอไปหน่อย เดี๋ยวจะให้กับฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง เพื่อที่ตั้งไว้ให้ ค่ะ บากเลยสิพันถิ่มเลยว่ะ ใกล้แล้วใกล้ชิแล้วหนึ่งเลย แบบคล้ายๆเวลาเขาก้มมันคล้ายๆมีบาดแผลข้างในเพราะมันมันเห็นเจ็บเห็นมันเห็น แบบ คือมันคล้ายๆว่ามันอักเสบนะ แต่เขากับสีอธิบายเป็นคำว่าบ่ถูกนะแต่ว่ามันเจ็บมันมันเจ็บลิ้วเลย เจ็บนี่จากมองนี้จากมาใส่ตรงนี้เลยนี่ แบบว่ามันสอดคือว่าคล้ายๆว่ามันสอดกันไปเลยนะพ่อพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวเผื่อสิแล้วเช้าหนึ่งพอดีไปเก้าสิบนาที เหลือเชื่อเลย จะได้กะเบิ่งให้สลาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย บ่เป็นแต่เบิ่งงานทนเบิ่งให้สลานี่ก็พอได้มีเงินเดือนคือหมู่เขาเนาะ พอได้ใช้หนี้ใช้สินแล้วก็ อันมื้อน่ะก็ทั้งแม่ ที่มามากับป้าแสนเนาะแม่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 ปิ้ง กับพ่อเพชรนะ ใช่ก็เขาไปใช้หนี้แล้วส่วนหนึ่งก็ยังหลายเติบอยู่นี่ในบัดนี้ แต่ว่าเขาก็บ่แม่นสิใช้อย่างเดียวเขาก็ใส่เติมเน็ตแน่ แล้วก็ ใส่น้ำมันรถแน่หั้นนะซื้อในอยู่ในกินแน่ นี่มันบ่แม่นสิหนีแต่บ่เดียวนี่หลายหาดอีหลีแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นที่ว่า ทางแม่แม่ทางแม่เพิ่น อันนั้นบ่สำไอ้ก่อนสิล้มเนาะก็ได้ยืมน้องพามีไป สามแสน ก็เพราะว่า พอถ่ายออกเลือดแห้งหั้นนะเลยซื้อยาให้เพิ่น กับของเขาสลากที่มันหนีเพิ่นนี้ โอเคนะพ่อพี่น้องสลักกันไว้ให้เลย เนาะก็สิได้ประมาณนี้ แล้วจังเฮ็ดอีก จะได้กลับไปเด้อพ่อพี่น้องที่ชมคอมเมนต์ฝากติดตาม คลิปสละแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณาโฆษณาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงหมดสุขสุขคน ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี